สนับสนุนโดยนิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสาร barefoot กลับเข้าสู่หาเรื่องเที่ยว special ครับคุณผู้ชมครับ เรายังอยู่กันที่ประเทศเกาหลีครับ ผมพาคุณผู้ชมมาที่เมืองยงอินครับ ซึ่งที่นี่นะฮะก็จะเป็นสถานที่ถ่ายละครครับของ เอ็ม บี ซี ครับเขาเรียกว่า เอ็ม บี ซี Dramia ครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นการจำลองนะฮะบ้านเมืองในยุคโบราณนะครับ ตั้งแต่ยุคสามก๊กเกาหลีครับ รวมถึงยุคของอาณาจักรโชซอนด้วยนะฮะ และที่นี่นะครับเขาสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้า ครับ แล้วก็เปิดให้เข้าชมครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ พื้นที่เนี่ยกว่า สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ ซีรีส์ดังๆนะฮะที่ถ่ายทำที่สตูดิโอแห่งนี้นะครับก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นแดจังกึม จอมนางแห่งวังหลวงครับ ทงอี ราชินีซอนต็อกและอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับที่เป็นละครแนวพีเรียดนะฮะซึ่งที่นี่นะฮะถ้าคุณได้มาเนี่ยก็จะเหมือนจำลองนะฮะบรรยากาศในอดีตมาได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับ จากเมืองยงอินครับเราเดินทางกันต่อมาที่เมืองซูวอนครับเราจะพาคุณมาชมมรดกโลกครับนั่นก็คือป้อมฮวาซองนั่นเองครับป้อมนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในช่วงปีคศหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ถึงหนึ่งเจ็ดเก้าหกนะครับโดยพระเจ้าจองโจครับกษัตริย์หมายเลขยี่สิบสองของราชวงศ์โชซอนครับ ซึ่งที่นี่เองนะฮะได้รับการขนานนามให้เป็นมรดกโลกนะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับความยาวของป้อมปราการแห่งนี้นะครับยาวถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ และถ้าคุณมาในวันอาทิตย์นะครับในช่วงของเดือนมีนาคมจนถึงพฤศจิกายนครับก็จะมีโชว์การใช้อาวุธนะฮะโดยนักแสดงด้วยนะครับส่วนช่วงนี้นะเรามาค่ำไปหน่อยครับก็ได้เห็นแต่คนเล่นว่าวฮะ และก็วิวที่สวยงามยามค่ำคืนครับของเมืองซูวอนนะฮะ วันรุ่งขึ้นครับเราเดินทางเข้าสู่กรุงโซลครับเมืองหลวงของประเทศเกาหลีใต้ครับ เราจะพาคุณมาชมนะฮะดอกไม้ครับที่สวยงามในโอลิมปิกพาร์คครับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกพรำๆแบบนี้นะฮะ ถ้าใครได้มากับแฟนนี่รับรองว่าโรแมนติกใช้ได้เลยทีเดียวครับ สวยงามเลยทีเดียวครับที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบครับดอกทิวลิป แล้วก็ดอกไม้สวยงามอีกหลายชนิดมากมายเลยทีเดียวนะฮะถ้ามีโอกาสได้มาในช่วงของเดือนพฤษภาคมจนถึงมิถุนายนนะฮะก็จะได้เห็นดอกไม้ที่สวยงามแบบที่พวกเราเห็นกันแบบนี้ฮะ ดื่มด่ำกับความสวยงามของดอกไม้ของโอลิมปิกพาร์คแห่งนี้แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะพาคุณนะฮะไปเข้าวัดเข้าวาครับ ไปดูความงามทางจิตใจกันบ้างนะฮะ ที่นี่เลยครับ วัดพงอึนซาครับ วัดนิกายพุทธมหายานครับ ที่ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจและก็ตึกสูงในฝั่งคังนำครับ วัดนี้นะครับสร้างขึ้นในปี เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ในสมัยของอาณาจักรชิลล่าครับ และก่อนเข้าวัดนะครับ ที่นี่เขาจะมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ให้เราเนี่ยได้ดื่มล้างหน้าหรือว่าเอาไปบูชาก็ได้นะครับดูครับ ผู้ร่วมทริปของเรานะฮะ แม้แต่เจ้าตัวน้อยคนนี้นะฮะ ก็ชอบแล้วก็ถูกใจมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่คุณสามารถทำได้ที่วัดพงอึนซาแห่งนี้นะครับ คือการมาอยู่วัดหรือว่า Temple Stay นั่นเองครับ ใช้เวลาอยู่วัดเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันครับ โดยกิจวัตรประจำวันนะครับของการมาอยู่วัดหรือว่า Temple Stay นี้นะครับ คือการตื่นตีสี่ครับ ทำวัดเช้า ทำสมาธินะครับ แล้วก็มีการยิงธนูนะฮะ เพื่อความสงบของจิตใจด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะฮะที่ได้รับความนิยมครับของชาวเกาหลีแล้วก็ชาวต่างชาติเลยทีเดียวกับ Temple Stay นั่นเองครับและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของวัดพงอึนซาแห่งนี้นะครับก็คือพระพุทธรูปหินอ่อนขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับที่ชาวเกาหลีเนี่ยนิยมเข้ามาขอพรนะครับขอบอกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับคุณผู้ชมครับผมเคยของหายที่เกาหลีฮะแล้วก็มาขอพรที่นี่ให้ได้คืนครับแล้วก็ได้คืนจริงๆด้วยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนการไหว้แล้วก็การกราบที่นี่ครับเขาเรียกว่าการกราบแบบอัสดางคประดิษฐ์นะครับการกราบโดยใช้มือสองเข่าสองเท้าสองลำตัวแล้วก็หน้าผากลงติดพื้นนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการกราบอีกหนึ่งแบบนะฮะที่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะฮะแล้วก็ได้ทำที่นี่ครับวัดพงอึนซาแห่งนี้ครับถือว่าเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะครับท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวงและก็ดีใจครับที่ได้มาฮะอีกหนึ่งสถานีนะครับที่ผมต้องแวะมาทุกครั้งที่ได้มากรุงโซลครับก็คือถนนแห่งนี้ครับถนนนี้เรียกว่ากาโรสุกิวหรือว่าถนนสายแปะกวยนะครับซึ่งแต่ละฤดูนะฮะถ้าคุณมาเดินที่นี่บรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปครับที่กาโรสุกิวแห่งนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยมากมายครับที่เต็มไปด้วยร้านค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าแบรนด์เนมเกาหลีแบรนด์เนมนอกมีหมดนะฮะรวมถึงของกินแล้วก็ร้านกาแฟน่ารักน่ารักด้วยนะครับ ใครที่แวะมากรุงโซลนะฮะผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับวิธีการมาง่ายมากๆครับก็นั่งรถไฟมาลงสถานีซินซานะครับเดินมาอีกหน่อยก็ถึงแล้วครับอีกหนึ่งสถานที่ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับแล้วก็เป็นที่ถูกใจของผู้ร่วมทริปของเรานะฮะก็คือ Line Friends Cafe and Store ครับคุณผู้ชมครับที่จะได้เห็นนะของที่ระลึกที่มาจากโปรแกรม ไลน์ ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าโคนี่นะครับเจ้าบราวน์นะฮะเจ้าแซลลี่นะครับที่เป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนนะครับถ้าใครที่มาที่กาโลซูกิวก็ไม่ควรพลาดที่แห่งนี้ครับ ปิดท้ายเบรกนี้นะครับด้วยสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกหนึ่งแห่งครับนั่นก็คือพระราชวังชางด็อกกุงนะฮะที่นี่นะครับถือว่าเป็นพระราชวังแห่งที่สองครับของกษัตริย์ราชวงศ์โชซอนนะฮะต่อจากพระราชวังเคียงบ็อกกุงครับซึ่งสร้างขึ้นนะครับในปีคศหนึ่งสี่ศูนย์ห้าครับและปัจจุบันเนี่ยเป็นพระราชวังที่มีความสมบูรณ์ที่สุดนะฮะในประเทศเกาหลีเลยก็ว่าได้ครับและได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกนะครับในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะฮะ ความสวยงามนี่อลังการเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้แล้วนะครับถ้าใครมาชมพระราชวังชางด็อกกุงแห่งนี้นะฮะเขายังมีสวนแห่งความลับหรือว่า Secret Garden ครับ อันนี้ต้องจ่ายตังค์แยกเพิ่มอีก ห้าพัน วอนนะครับคุณผู้ชมนะถ้าอยากไปชมนะฮะแต่เนื่องจากเรามีเวลาน้อยครับก็เลยชมได้แค่พระราชวังชางด็อกกุงเท่านั้นนะฮะความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ หาเรื่องเที่ยว Selfie Contest นะครับเพียงคุณถ่ายรูปเซลฟี่ตัวคุณหรือแก๊งเพื่อนขณะชมรายการนะครับโพสต์มาที่ Facebook Fanpage Trip Finder หาเรื่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมากดไลค์และก็แชร์ให้มากที่สุดครับรูปไหนโดนใจทีมงานแล้วก็มียอดกดไลค์สูงที่สุดครับรับไปเลยครับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่จากการบินไทยจำนวนหนึ่งรางวัลครับหมดเขตร่วมสนุกเจ็ดกันยายนนี้ครับแล้วมาเซลฟี่กันเยอะๆนะครับ